การเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีส่งผลต่อภาคธุรกิจแทบทุกอุตสาหกรรมครับ หนึ่งในนั้นคือธุรกิจการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์หรือ Facility Management โดยปีที่ผ่านมาบริษัท สกาย ไอซีที จำกัดมหาชน ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ ด้วยการเปิดตัวบริษัทย่อย ภายใต้ชื่อ เมทเธียร์ เพื่อดำเนินธุรกิจการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์อัจฉริยะ หรือ Smart Facility Management แบบครบวงจร หวังเป็น New S-Curve ที่จะช่วยสร้างการเติบโตของธุรกิจครับ โดย เมทเธียร์ เริ่มต้นทำธุรกิจโดยใช้เทคโนโลยี ซี ซี ที วี Integration Software และ เอ ไอ พัฒนาศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ เมทเธียร์ หรือ Metthier Intelligent Operation Center เอ็ม ไอ โอ ซี ที่สามารถช่วยลดเวลาการจัดการปัญหาต่างๆให้กับลูกค้าได้ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามารถสร้างแบบจำลองอาคาร สาม มิติ และระบุพิกัดด้วยการทำ Digital Mapping ที่แสดงผลภาพรวมแต่ละชั้นของอาคาร ระบุตำแหน่งเหตุการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงคาดการณ์สถานการณ์เพื่อเตรียมรับมือล่วงหน้าได้ ปัจจุบันมีผู้ให้บริการ Facility Management ในประเทศไทยเกือบ ห้าพัน รายครับ แต่ส่วนใหญ่ยังไม่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างชัดเจน เมทเธียร์จึงมองเป็นโอกาส โดยก่อนหน้านี้ สกาย ไอ ซี ที อนุมัติให้ เมทเธียร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อย เข้าลงทุนซื้อหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทรักษาความปลอดภัยและบริหารธุรการสยามจำกัด หรือ แซมโก้ โดยชำระราคาซื้อขายหุ้นด้วยเงินสดเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าร้อย ล้านบาททั้งนี้ แซมโก้ เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ในการจัดการด้านความปลอดภัย และเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานอาคารสำนักงานมาเกือบ สามสิบ ปี มีบุคลากรกว่า หกพัน คน ทั้งพนักงานปฏิบัติงานส่วนกลาง พนักงานรักษาความปลอดภัยและแม่บ้าน ถือเป็นการเสริมแกร่งให้กับธุรกิจครับ ทั้งนี้ เมทเธียร์ ได้เริ่มดำเนินการตามแผนที่วางไว้หลังเข้าซื้อแซมโก้ ด้วยการผสานจุดแข็งจากความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีของทีมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเมทเธียร์ เข้ากับความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและแม่บ้านของแซมโก้ พัฒนาบริการ Smart Facility Management ใน สาม รูปแบบครับ ได้แก่
Segment แรกเนี่ยเราเรียกว่าในการทำ Visitor Management Solutions คือการให้บริการระบบ Smart Building Smart City เข้าไปกับอาคารสำนักงานพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ vertical ที่เราแบ่งเนี่ยโรงเรียน โรงพยาบาล Mixed Use Project นะครับนิคมอุตสาหกรรม โรงงานนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือต้องการเทคโนโลยีเข้าไป drive เพื่อช่วยเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้น Segment ที่สองครับเป็นเรื่องของ Security จริงๆ Samco เดิมเนี่ยมีเรื่องของรปภอยู่แล้ว การที่ Metthier มีเทคโนโลยีเราเข้าไปเสริมให้รปภเนี่ยมีความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นการใช้ เอ ไอ ซี ซี ที วี เนี่ยวันนี้ไม่จำเป็นแล้วว่าต้องไปอยู่รปภต้องไปอยู่ประจำการทุกๆ จุดของอาคารสำนักงานต่างๆ หรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับแต่การใช้กล้อง ซี ซี ที วี เป็น เอ ไอ มันจะ alert alarm มาที่ศูนย์กลางของเรา ซึ่งเรามีส่วนเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ headquarter ของ Metthier การที่เรามีระบบแบบนี้เราใช้ชื่อว่า Smart Incident Management นะครับอยู่ under เอ็ม ไอ โอ ซี ธุรกิจนี้เราต้องการที่จะรุกตลาด as a service นะครับ ใครที่ต้องการความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับธุรกิจ เราสามารถช่วยบริหารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามี เอส โอ พี ที่สามารถเข้าใจธุรกิจของคุณ แล้วมาเซตกันครับว่าเวลาเกิด incident อะไรขึ้นเนี่ยเราจะบริหารให้คุณอย่างไร สุดท้ายคุณจะได้ dashboard ได้ report ได้ data ด้วยนะครับ นี้ segment ที่ สาม เป็นเรื่องของ facility management จริง ๆ ธุรกิจนี้เราได้แม่บ้านนะครับที่เป็นคนดูแลอาคารสำนักงานมาเข้ามาอยู่กับเราด้วย เราเลยเพิ่มเติมเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปยกตัวอย่าง เช่นแอปพลิเคชัน MedLink เรามีการให้ใช้ใบหน้าสแกนการเข้าออกงานนะครับ เพราะฉะนั้น accuracy นี่สูงมากๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเรารู้เลยว่าแม่บ้านอยู่ที่ไหน เข้างานเวลาใดนะครับแล้วก็สามารถทำงานตรงตามที่มอบหมายไว้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่แค่แม่บ้านหรอกครับนี่เรามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอาคารนะครับให้ service ต่างๆ ที่เราใช้คำว่า Smart Facility Management นั่นเองนะครับเพิ่มเติมไปกว่านั้นเนี่ยเราเริ่มมีหุ่นยนต์ครับเป็น Robotics Technology มาหลายๆท่านเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศจะได้เห็นหุ่นยนต์ที่เป็น Smart Cleaning นะครับ robot เดินทางทำความสะอาดพื้นที่ขนาดใหญ่ สิ่งที่เรามีในหุ่นยนต์เนี่ยเราเรียกว่า LiDAR LiDAR จะทำหน้าที่สแกนครับพื้นที่อาคารที่เราให้บริการอยู่ create มาขึ้นเป็น ทรี ดี Virtual Map นะครับเราสามารถเซตตั้งค่าทำงานร่วมกับคนครับแม่บ้านเองจะเข้าไปกดปุ่มในตอนเช้านะครับหุ่นยนต์จะทำความสะอาดในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ แล้วก็กลับมาชาร์จแบตด้วยตัวเองนะครับจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอนธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นคำถามครับที่บอกว่า Metthier จะเข้ามาหลังจาก Acquire Samco เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจในการทำ Facility Management ให้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีครับ
สำหรับการที่ Metthier เข้าซื้อแซมโก้ทำให้บริษัทได้ฐานลูกค้ามาด้วยราว สามร้อย รายครับ ดังนั้นโจทย์ใหญ่คือการพัฒนาบริการของกลุ่มลูกค้าเดิม และการเดินหน้าหาลูกค้าใหม่ๆ ด้วยการโฟกัส ห้า กลุ่มธุรกิจประกอบด้วย โรงงานอุตสาหกรรม โครงการ Mixed Use โรงพยาบาล สถาบันการเงิน และสถาบันการศึกษาครับ ซึ่งแผนการดำเนินงานของ Metthier ต่อจากนี้คือการขยายกลุ่มลูกค้าไปตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เริ่มจากเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ในไตรมาสแรกของปีนี้จะทำการเปิดสำนักงานที่จังหวัดชลบุรี ควบคู่ไปกับการขยายตลาดไปยังนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ตั้งสำนักงานที่จังหวัดเชียงใหม่ และขยายบริการไปยังจังหวัดลำพูนครับ ให้บริการลูกค้าแบบ Subscription Model จ่ายค่าบริการเป็นรายเดือน
สิ่งที่จะเพิ่มเติมให้กับธุรกิจเดิมของเขาคือการขยายครับ สิ่งที่เรามีคือ current account ที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราเอา account ที่มีขยายธุรกิจให้กับ account เดิมด้วย หมายความว่าผู้ให้บริการที่เราให้บริการอยู่เนี่ยต้องการขยายธุรกิจใดก็ตามเนี่ยเราช่วยเขาได้ในมุมเทคโนโลยีนะครับ ส่วนผู้ให้บริการรายใหม่เนี่ยเรากำลังจะมีเปิด segment ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับชลบุรีก่อนชลบุรีเราดูออฟฟิศใหม่มาแล้ว ก็จะมี location ออฟฟิศใหม่เป็น strategic location แล้วก็ขยายงานไปยังนิคมนะครับทางทางภาคตะวันออกพัทยาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปภาคเหนือต่อครับเชียงใหม่แต่ว่าลงมาให้ service ที่ลำพูนได้ strategic location ก็จะเป็นเชียงใหม่ base ครับเราเชื่อว่าจากกรุงเทพมหานครจริงๆ แล้วมันไปได้ในจังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้วนะที่เป็น ที เอ็ม เอ Service ปกติแล้วมันจะมี เอส แอล เอ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราเดินทางไปได้ แต่พอเป็นภาคเหนือปั๊บเราต้องการให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ตั้งสำนักงานที่ภาคเหนือตะวันออกมันมีลูกค้าเยอะใช่ไหมครับเราก็ขยายตัวนะครับก็จะมีโรงงานที่เป็น manufacturing อยู่แล้วที่เราให้บริการอยู่ เราจะ เอส แอล เอ ตอบโจทย์เขามากขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามเป้าหมายของ Metthier ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือการเติบโตในภาพรวมขึ้นอีกราว ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่ามีโอกาสที่จะขยับฐานลูกค้าไปถึง สี่ร้อย รายครับ
เราก็จะมี short term goal กับ long term goal นะครับ วันนี้เราโฟกัสเอ่อ short term goal ก่อนต้องบอกว่า Metthier เนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ดีแล้ว เราเอาคนมา หกพัน คนที่เราให้บริการอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เรามองเป็นเป้าหมายหลักคือการยกระดับการดูแลพื้นที่อาคาร แล้วก็ช่วยธุรกิจของคนอื่นนะครับในประเทศไทย เพราะภาพรวมแล้วสุดท้ายมันจะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยไปด้วยกันนั้นเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยคือการส่งเสริมธุรกิจด้วยเทคโนโลยีก่อนนะครับในเชิงของ revenue แน่นอนมันต้องโตขึ้นอย่างนี้ตั้งเป้าไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ควรจะต้องโตขึ้นอยู่แล้วนะครับส่วนระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องของผลกำไรที่จะมี ถ้าพูดถึงการเข้าตลาดเนี่ยจริงๆต้องกลับมาดูโครงสร้างบริษัท ดูเรื่องของผลกำไรว่าจะเติบโตแค่ไหนนะครับเราค่อยมาดูภาพว่าเราจะเข้าตลาดหรือเปล่า แต่วันนี้เราขอโฟกัสไปที่ short term goal ก่อน คือทำให้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมช่วยยกระดับประเทศไทย ภาคธุรกิจเติบโตไปด้วยกันครับ